วีนาเจอพี่เอมยังลูก เจอแล้ววันก่อนพี่เอมเอาดอกไม้มาให้ น่ารักมาก แล้วก็เขียนว่าส่งกำลังใจให้นะอยากเห็นไหมเดี๋ยวให้ดูดอกไม้ ดอกไม้พี่เอมยังอยู่ ว่าเป็นคนเก็บดอกไม้ไว้จนกว่าชีจะแบบ ชีจะเริ่มเหี่ยว ฮะ ดอกไม้อยู่ไหนอะ อ๋ออยู่นี่ อ่ะ นี่นะคะ ดอกไม้ของพี่เอมนะคะ หอมจัง รู้ด้วยว่าเราชอบดอกไม้สีขาวอ่ะ ขอบคุณพี่เอมนะคะ อุตส่าห์มาให้ถึงโรงแรมเลย ชวนขึ้นมาบนห้องก็ไม่ยอมมา อ่านให้ฟัง Dear Veena, congratulations again. May the light always shine with you. แล้วก็แจกลายเซ็นหนึ่งแมทลายเซ็นพี่เอมตรงนี้ เห็นไหม ไม่ใช่ ลูกสาวชวนมานั่งเล่นอะไรกันเนี่ย โอ้โห ไม่ได้เลย เป็นสาวเป็นนางอะไร <laughs> มีรู้แล้ว <laughs> ชวนมานั่งเล่นไงจะไม่เมื่อย <laughs> มีรู้แล้ว พี่เอ็มเจอวีนาก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะรู้ <laughs> สมัยที่ชียังเป็นวัยรุ่นน่ะ ยังไม่มีใครเห็น อ้าวเนี่ย น่ารักนะคะ สวยมากนะคะ ขอบคุณนะคะ หอม สมัยที่ชีเป็นวัยรุ่นเห็นไหมชียังเป็นวัยรุ่นอยู่ ฮอปอ่ะ สวยมากสีขาว ใช่เป็นคนชอบดอกกุหลาบสีขาว ดอกไม้สีขาว เพราะว่า มันเป็นอะไรที่บริสุทธิ์และอ่อนโยนนะคะ พาย3 วิความ3 วัน <laughs> หน้าแดงทำไมคะ สงสัยวันนี้พี่ทัฟฟี่จะแต่งบลัชเยอะไปหน่อย ไม่ได้แล้วไม่ได้ละ คุมไม่ไหวแล้วค่ะล่าสุดว้ายอะไรอะคะแม่ชี พี่สปามยังไง เขาคุยอะไรกันอะเรากลับไปอ่านทันไหมเนี่ย แม่ชีควบคุมพฤติกรรมลูกสาว <laughs> อยากดูดอกไม้คนมงเหรอคะ น่าจะส่งกลับคอนโดไปแล้วอ่ะ ไปพายความน้ำเต็มปอดแล้ว <laughs> เอ็นดูอ่ะ ผมวีนาสวยมาก มีเคล็ดลับไหมคะ เคล็ดลับคืองานที่กำลังจะติดต่อมาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ผมยังว่างนะคะ เจอเลยวีนาเวล88หรอ เออ พรุ่งนี้พี่เอ็มไปด้วยใช่ พี่เอ็มไปด้วยนะคะ ก็ตื่นเต้นสนุกสนุกกัน ก็พาพี่เอ็มไปไหว้ ป๊าป๊ามามา มามาชีป๊าป๊าเอส มามาฟีนนะ มามาลูกเอสอ่ะได้ปะ ป๊าป๊าเจ ไปไหว้ก่อน ดูว่าผ่านไหม ถ้าผ่านเดี๋ยวไปต่อ เห็นไหม ชวนแม่แม่เข้าด้อม MV หน่อยสิ ใครยังไม่เข้าด้อม MV คะวีนายังไม่ได้เข้าเหมือนกันอะ เดี๋ยวส่งลิงก์มาในด้อมวีนา ไปเข้ากันแหงมาก ค่าสินสอดเท่าไหร่ ก็อยู่ที่ว่า คือด้วยความที่ว่าเรือเนี้ยพายโดยท่านประธานอยู่ที่ว่าท่านประธานจะให้เท่าไหร่ค่ะ ไม่วีนาแค่บอกผมว่างอยู่เขาได้ฮะอ๋อโอเค เล่นตัวหน่อยแล้วเราเป็น MUT เนาะเออ Uncle Bank ไปไหว้ Uncle Bank หน่อย กับ Auntie เอ ดูสิว่าจะผ่านไหม นะ ตอนตอบคำถามใส่หูฟังเขาเปิดเพลงอะไรให้ฟังคะ ประเทศไทยเออไม่ใช่ เพลงชุดว่ายน้ำ เป็น Miss Universe ก็อาจจะแพงเหรอ เออ นั่นไง ลุงแบงค์ เออเอาไปนอนดีกว่านะคะ ไปนอนแล้วทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้านะคะ เดี๋ยวใครที่อยากจะเจอกันพรุ่งนี้นะ มาที่สระบุรีนะคะ โรงเรียนเทศบาล10ตอน4 โมงเย็นนะคะ ไม่ใช่โรงเรียนเทศบาล4ตอน10 โมงเย็นนะ ไม่ใช่โรงเรียนเทศบาล10ตอน4 โมงเย็นนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ ไปนอนแล้วนะ ฝันดี good night นะคะ good night ทุกคน บ๊ายบาย หนีเหรอชีหนีละ ขอบคุณทุกคนที่กดตะกร้าให้นะคะ good night ค่ะ บ๊ายบาย